แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้สุดคุ้มเลยนะนี้ค่ะ
ครับผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ
อืม
คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูลเออ
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านๆมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเจอดีบูลเอาอยู่เลย
อืมค่ะ เอาอยู่เลยเนาะ
<laughs> มั่นใจ
มั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ครับ ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
ขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
อ๋อ เดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่พิมพวันนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยนอนติดเตียงมาสองเดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินกระเพกแบบไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พิมพวัน ทำให้ดูนะคะ ตอนนอนเป็นยังไงบ้างคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะ
ค่ะ พี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะ
นอนท่านี้ทุกวันคือ
คือนอนมองเพดานทุกวันน่ะ
อืมนอนมอง
เห็นคนอันเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะแล้วเวลาพี่ลุกขึ้นน่ะ
อืมค่ะ อ่าลุกนะคะจะ
ขามันจะพับไป
อืมพับพับ
ขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้
ค่ะ อ๋อคือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ถ้าเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่มทิ่มขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมไปไม่ได้แล้วก็คือเดินอ่ะเดี๋ยวลองเดินให้ดูตอนที่เรายังไม่ได้ทานดีบูนเราเดินแบบไหนคะ
ใช่ พี่เดินอย่างเงี้ยค่ะเวลาไปเข้าห้องน้ำต้องเขย่งข้าง
อ๋อ ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหมอื
ใช่ ใช่มันทิ่มข้า
ม
ขาข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะเหมือนเหมือน
อืมมันก็จะล้มพับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูนแล้วคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะใช่ พี่พี่เดินได้เต็มเท้าขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
อย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ย
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเรา
ลุกได้เลย
เราเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลยใช่
อ๋อ ลุกได้เลยแล้วเดินเต็มเท้าอ่ะเดิน ตอนนี้เดินได้คล่องคล่องขึ้นนะคะ
เดินได้เลย ใช่แล้วพี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อค่ะออกกำลังกายได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ค่ะทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาการที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
อืม อืมค่ะ หายไปแล้วนะคะ
เหมือนเหมือนกับพี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่
อ๋อ ค่ะเอาเดินเดินลองเดินไวๆหรือมันจะวิ่งให้ดูได้ไหมคะอ่ะลองเดินไวนี่เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยไม่เจ็บนะ
เดินได้ ค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมดูจากหน้าตาพี่พิมพ์วันได้เลย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าถ้าเดินอ่ะมันมันจะทิ่มถ้าเราเจ็บอ่ะ
อืม
ถ้าเจ็บเดินแบบ ไม่ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวนะคะนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าหายปวดเดินได้คล่อง
ค่ะใช่ ค่ะใช่
กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะลองเลยใช่ไหมคะพี่พิมพวันไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ
ค่ะใช่ ใช่ไม่งั้นพี่คงขาลอก
ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เดินเดินไม่ไหวอะค่ะ
อือฮึเดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามา
เดินไม่ไหว ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ค่ะ ลำบากมากค่ะจะนั่งจะนอนจะอะไร
อือฮึ การใช้ชีวิตแต่ละวัน ขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้าง
โหขึ้นลำไบทรมานมากปวด
อือฮึ
ต้อง ดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาก้าวทีละหน่อยละหน่อย
ไต่ราวใช่ไหมคะอืม
ไต่ราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ไต่ราวลงบางทีก็กระถัดลงไป
อ๋อค่ะ
ลำบากมากค่ะทรมานทรมานจริงๆเสียวหัวเข่าอะเสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียว
อืมมันมีอาการเสียวไหมคะ อืม ปวดมาก อือฮะ
ถ้านั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึงหรือยืนไม่ถึงห้านาทีนี่จะตึงทนทนไม่ไหวต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
จะนอน
แล้วเคยไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
มีค่ะก็รักษากับโรงพยาบาลนะหมอก็ให้ยามาทานก็หมอจะนัดผ่าแต่เรายังไม่อยากผ่าก็ทะลอมากินยาประคองมาพอดีมาเจอดีบูนก็ลองทานยามาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะแล้วก็ลองแล้วเคยไปนวดมาบ้างไหมคะ
เคยค่ะเคยดู
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานวดแล้วอะ
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
อืมไม่ดีขึ้นอือฮึ
ไม่ดีขึ้น ค่ะไม่ดีขึ้นเลย
จ้ะ
ยังปกติปวดเหมือนเดิมกลับมาก็ปวดเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ไงคะ
ดูจากในเน็ตนะคะ
ในเน็ตใช่ไหมคะในยูทูบเนาะก็เห็นช่องบุ๊กแล้วก็เอ่อทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานผลิตภัณฑ์ดีบูลล่ะคะ
ค่ะในยูทูบนี่ค่ะ เพราะดูแล้วจากที่ที่ในในในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนเหมือนกันแล้ว
อืมเรียกได้ว่าเขาแชร์ออกมาอาการเป็นเหมือนคุณพี่ทัศนีเลย
อ่าเขาแชร์ออกมาเรา ใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างอะค่ะว่า
จ้ะ อืม
ว่ามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดมาไหม
อืมอืม แล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะ
จริงเลยนะอ๋อ ค่ะ
จริงหายเลยค่ะ
จริงอย่างที่เขาพูดเรียกได้ว่าเราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริง
ค่ะ เชื่อเลยค่ะ ใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะพอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ยิ่งได้ทานยิ่งมันจะหายจริงปวดจริง
ค่ะ หายจริงหายปวดจริงเดินได้คล่องทุกวันนี้เดินได้คล่อง
เดินได้คล่องไหมคะทุกวันนี้ ขึ้นบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องไต่ราวแล้ว
ขึ้นสบายเลยค่ะไม่ต้องไต่ราวแล้ว
และค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะลงบันไดมีความลำบากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าเราจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้เลยค่ะลงแบบนี้เลยค่ะ
เราจะต้องไต่ราวอ่าแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ต้องอย่างนี้ค่ะ ยื้อยื้อยื้อบันไดนี่ไว้ค่ะให้อย่างแรงค่อยๆเอาขาลง
อ่ายื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะ แล้วอาการตอนตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่
เสียวหัวเข่าค่ะมันจะปวดหัวเข่ามากค่ะ
เสียวเข่ามากเนาะ อ๋อ
ต้องค่อยๆลงอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะค่อยๆลงคือกว่าจะถึงก็คือใช้ระยะเวลาสักนิดนึงล่ะใช่ไหมอ๋อค่ะ
ใช้ระยะ ขึ้นนะคะเวลาขึ้น
จ้ะ อ่าเวลาขึ้นนะคะเป็นยังไง
บันไดเป็นอะไรที่ทรมานมากต้องขึ้นแบบนี้ค่ะต้องไต่ขึ้นค่ะ
อืมต้องไต่ขึ้นนะคะ ค่ะ
ต้องไต่แบบนี้เลย
ทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกำลังใช่ไหมคะพี่
ทั้งปวด ทั้งกำลังใช้กำลังเยอะ
เป็นแบบนี้มากี่ปีคะปีหนึ่งใช่ไหม
ปีปีกว่าๆนะคะต้องขึ้นแบบนี้นะคะ
ปีกว่าๆนะคะ อ่านี่นะคะนี่เป็นการสาธิตนะคะว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะพี่ทัศนีนะคะมีอาการทั้งปวดเข่าแล้วก็ต้องไต่ราวบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลยอ่าหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะทานเอ่อเขาจะลงบันไดให้ดูนะคะว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูเลยค่ะอ่าตอนนี้นะคะพี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะแล้วเป็นยังไงปวดไหม
ไม่ปวดค่ะ
ไม่ปวดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมคะพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ไม่ได้เลยค่ะขึ้นให้ดูนะคะ
อ่าแล้วขึ้นเลยนะคะเห็นไหมคะสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะเห็นไหมคะเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดพี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบนี้ได้
สุดยอด
โอ้โหนี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
แต่พอมารู้จักกับดีบูลก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่าตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขา แล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืม นาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูนล่ะคะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะ
เพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ไอ้ยูทูบอ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็เห็นว่าหลาย ๆ เคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานน่ะค่ะ
ครับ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  ครับ
พี่วิทยาศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับครับครับ
ดีขึ้นเนาะอ่าเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทาน อ่า เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ มันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไร
อืมประมาณซองที่ที่สองอ่ะ
ซองที่ สอง เท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่
ครับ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 
สอง ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
ครับครับ
ก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับหายไป
หายไปเลย เราสัมผัสตั้งแต่ สอง ซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ครับครับ
จากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดิน
ครับ
ตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะอา โอเคค่ะตอนนี้อะค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ครับครับครับ อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะ
ครับ
คุณแม่ เอ่อ มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมา แปด ปีแล้วล่ะคุณลูก
แปด ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากอะค่ะ
อา
อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้าง
ใช่
นอกจากเข่ากุ๊บกั๊บแล้ว
มัน มันปวดชา แล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วย
ของแม่
ค่ะคุณแม่คะ
อาแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา ส ไอ้สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นล่ะ แล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะ กลางคืนนี่ก็นอนหลับ
อืมค่ะ
ๆ ตื่นๆใช่
คือมันทรมาน มันเจ็บ มันแสบ มันร้อนเนาะ แล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ก็ เนี่ยเวลา เวลาลุกเนี่ยลำบากมาก มีอะไรอยู่ข้าง ๆ ก็จะอย่างงี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อย ๆ ค่อย ๆ ลุกเออ
ค่ะ ๆ
เออ พยุง ๆ เออ พอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเออ
ค่ะ
ก็เดินง่ายแล้วบาดเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ อืมค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับ ๆเนาะ
อ๋อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ของ ป น้องปุ๊กนี่แหละ
ค่ะ <chuckles> แล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กล่ะคะ
เอ อ ก็ ก็อยากลองดูอะลูก เพราะว่าทรมานมากไง
ค่ะ ทรมานมากค่ะ
เป็นทรมานมากอืม
อืมเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้า
ค่ะ ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็นปุ๊กสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยมั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ ก็เลยมั่นใจ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะ คุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ
ซองที่ สาม ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่ สาม นะ มันหมายถึงว่า
ค่ะ
หนึ่ง กล่องมันมี ห้า ซองนะคะ แต่คุณแม่ทานเพียงแค่
ใช่ๆ
สาม เกาะ สาม ซองนะคะก็ดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อา แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวด
แต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วอาการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนเนี้ยนะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
อา อา ลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อา โอ้ แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างงี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ อ๋อค่ะ
สักสาม หรือ สี่ ครั้งน่ะค่ะ ถึงจะ
อ๋อ ค่ะ
ถึงจะว่า เออ ลุกได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ย แต่ตอนเนี้ยนะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะ เป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยอ้าว
ค่ะ ลุกได้อย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ค่ะ
โอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
จากที่เมื่อก่อน
ค่ะ
โอ้ เอี้ยวตัว
ใช
กว่าจะลุก่ได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ไหมคะ
เออหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละ
อ๋อ หน้าตาบิดเบี้ยวนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่า เอ่อ คุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้าห้องน้ำเนี่ย
อือฮึ
ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะ
ลุกยาก แล้วก็หาที่ดึง
ลุกยาก
หาอะไร ก็บอกลูกค้าไว้นะคะ บอกว่า
ค่ะ
"เดี๋ยวก่อนนะ ยายลุกยากอยู่ลูก รอแป๊บหนึ่ง"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ
ค่ะอืม แต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลุกได้เลย
ค่ะ โอ๊ย ลุกได้เลยตอนนี้
การันตีว่าตัวนี้ดีจริง
ดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสำหรับดิฉันกินนะคะ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อ๋อดีมากๆเลย
ถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะ เข่า แล้วก็ดังกึบกับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นใต้ เส้นใต้ขาพับอะ
ค่ะ
มัน มันจะแข็ง แล้วมันมันก็จะตึง
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ถ้า ถ้าลูกค้า
ใช่
ถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญเลยนะคะขอเชิญเอาไปทาน
ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะบุ๊กอยู่กับ อ่า เคส อ่า พี่น้องนะคะ ลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ แล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะ ประสบการณ์การทานนะคะว่า เอ่อ ท่านเคยปวด เอ่อ ทั้งสองท่านนะคะ เคยปวดเข่ามาแล้ว แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ แล้วดีขึ้นเนาะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวเองก่อนชื่อพี่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่พี่สมพานเนาะ เอ่อ ทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะ ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใช่ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้อง
ค่ะ
อายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ประมาณ สอง ปีอะค่ะ
สองปีนะคะ แล้วก็ เอ่อ เห็นว่าตอนแรกค่ะ พี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะ ค่ะ ก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ
ตัวนี้ครับ
เอ่อ มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดปวดเข่านะครับ
ค่ะ
อ่า เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับ
ค่ะ
มันเห็นผลครับ
เห็นผลชัดเจนเนาะ
ครับผม
เรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่า แล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะ มันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
เวลาก่อนจะลุกอะ
คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้น
ตอนที่เราปวดอยู่
ลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะ แล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
ค่อยๆลุกนี้ แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่า
ครับ ครับ
อ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอ่อ ยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะ มันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยขึ้นห้าวิแค่นั้น
อ๋อ มันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็เร้าขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อ
นะครับ
ร้าวถึงเอวนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
อาการที่หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอวสามกล่องครับ
อือฮึ สาม กล่อง
อาการเหล่านั้นหาย
หายเลยปก
หายเลยครับ
ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า อา
นะครับ
วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะ เรียกได้ว่าผลลัพธ์มาก ๆ พอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกต่อพี่สาว
อ๋อ ค่ะ แล้วเป็นไงคะช่วงที่แบบ เอ่อ แนะนำพี่สาว พี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านาน ๆ เนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแปล๊บ
ค่ะ
ๆ อะค่ะ
อืม ค่ะ แล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมาก ก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟัง
ค่ะ
แล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ
ต
แนะนำค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ย อับ อุปทานหรือเปล่า
อืม
มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืม ค่ะ แล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ?
โทรบอกค่ะ
อืม
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อ แล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้าง หลังจากที่ได้ยินข่าวว่า โอ้ ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกเออดีใจกับพี่พี่ด้วยคือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะ มันทรมานมากผมรู้
อืม
อ่าเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟัง ก็เลยแนะนำให้กิน
ค่ะ
พอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจ
อืม
ดีใจมากๆด้วย
อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะ
ครับผม
ทั้ง สอง ท่านนะคะ ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกัน แล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน
ใช่
เกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อน แล้วก็มีการแนะนำพี่สาว พี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่า เอ่อ แนะนำสินค้าให้ ส เอ่อแฟนทานด้วย
แฟนค่ะค่ะ
แล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์?
ๆ ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืม หายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดิน แกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดินเยอะ เดินทำงานเนาะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่า ถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้ง สอง ท่านว่า โอ๊ย ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะ มันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อม ปวดกระดูก ปวดเข่าตัวเนี้ยได้
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยครับอ่าตามที่เคย เคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่ เรียกว่าสุดยอดครับ เหมือนกับที่เราเป็นนี่ ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับ
อืมค่ะ
ครับผม สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็ สั่งเลยครับ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับ เราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับ สุขภาพของเราดูแลเองนะครับ ดีที่สุดครับ
อืมค่ะ
ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับ ซื้อเองเลยครับ
อืม น่ารักมาก
ครับผม
ๆ นะคะ นี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่า กินจริงเห็นผลจริง แล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะ แล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาอะค่ะ เอ่อ เล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะ ถ้าใคร มีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบูนนะคะ ของเขาดีจริงๆค่ะ
ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อ หัวเข่าเนาะ
อ่าตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
และเห็นบอกว่าเอ่อเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
อย่าเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สามซองซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน
ค่ะ
ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่า กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โห ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวเอ่อดีบุญไปแล้ว
อ่า
ดีบุญผงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองลองขึ้นตึกเอ่อสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่
อือฮึ เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ ข้นได้เห็นไหมคะ
ขึ้นได้สึบาย
ผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้ค่ะ
ไม่ปวด เจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ
อืม
คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูลอ่าคิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
ค่ะ อืม ค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
<laughs>
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูนจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางอ่า YouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะ แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
อือฮึ ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะค่ะว่าตอนนี้อะค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้โฮ
ก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูลแล้วดีขึ้น นะครับก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนครับคือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
โอ้โฮ ทานง่ายเนาะ
ครับง่ายไม่มีไม่มีไม่มีแบบว่าผมว่าอะไรเลย คล้ายๆร้านสปอนเซอร์
อา
ปิดกันนิดเดียวครับ
ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่า
อ่า
เดี๋ยวเราชมนะคะ
อ่า อ่า
ค่ะ พี่อุทัยจะทานแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ
ไม่มีกลิ่นเลย
ค่ะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ ก็ชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็คนให้ให้ตัวยาละลายนิดหนึ่งนะคะ ถ้วยวิตามินหมดแล้วนะคะ
ทานง่ายครับทานง่าย
ค่ะ อ่า ทานง่ายนะคะ คุณลุงก็ confirm นะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลทานง่ายแล้วก็ฟื้นฟูกับอาการปวดเข่าได้จริงๆนะคะ
ครับจริงๆครับจริงๆเพราะว่าผมก็หายดีแล้วนี่ก็เตรียมแผนจะไปเที่ยวกันแล้ว
โอเค โอ้โห ทานง่ายใช่ไหมคะพี่บุตร
ง่ายง่ายกินง่าย
ง่ายเนาะไม่มีกลิ่นเนาะ
ไม่ขมไม่ไม่เปื้อนไม่อะไรเลยกิน
อ่า เนี่ยค่ะ พี่บุตรก็ยืนยันว่าทานง่ายนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าตัวดีบูลนะคะ ทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้าเท่านั้นนะคะ พี่บุตรเนี่ยทานแค่เพียงแค่สองกล่องเองเนาะ เคยเป็นหนักมากๆก็ยังดีขึ้นเลยนะคะ
ตรงของ
ค่ะ ก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะ ก็อย่าลืมให้ดีบูนดูแลคุณนะคะ ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะ นี่ค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนี่ค่ะ พี่บุตรทานลงไปแล้วนะคะ confirm ว่า
ง่ายครับดีจริงๆ ไม่เฟื่อนไม่ขม
ทานง่าย ชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้ว แล้วก็คนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะไม่ไม่ไม่ออกกลิ่นไม่ออกกลิ่นไออะไรเลยแค่
ทานง่ายเนาะ
กลิ่นแบบเหมือนน้ำส้มนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเลยค่ะอร่อยค่ะ
อ่านี่แหละค่ะนะนะพี่วพันธ์ก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่เลยนะคะ หมดแล้ว